สุดจะช้ำและยำใจครับไม่ต้องคัดผมจัดมาให้เลยครับโอ้โห เมื่อวานนี้ครับสี่ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้ครับก็แตกมาหนึ่งยกไปหนึ่งหลุดไปถึงสองตัวเลยนะครับใครที่ตามหน้าช่องไปเนี่ยก็กราบขอโทษขออภัยพี่ตามหน้าช่องไปด้วยละกันนะครับแต่ว่า signature ครับอย่างที่บอกครับที่เสิร์ฟไว้ในครอบครัวเสิร์ฟไว้ในหมู่บ้านครับชุดของการอาจจะไม่มาครับแต่ว่าตัวเน้นครับที่วางไว้สี่ตัวก็ยังทำงานครับไม่ว่าจะเป็น วี พี เอส วี พี ตัวเน้น สามสิบ เค ครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ครับผลประกอบการในหมู่บ้านของเรานะครับก็ยังทำงานมาครบเต็มระบบ full option กันเหมือนเดิมครับพี่อยู่ในครอบครัวและอยู่ในหมู่บ้านและตามไปเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากให้ลองนะครับเปิดใจเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือพี่นะครับที่ระดับสปอนเนี่ยมากกว่าตัวหน้าช่องแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ครับลองอ่านดูนิดนึงครับก็เดี๋ยวเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราครับก็ลองเปิดใจเข้ามาละกันรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญเลยนะครับสปอนเซอร์ของผมครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับเล่นที่ไหนถอนไม่ได้ที่นี่ผมรับประกันให้ครับเอาที่ครับเดิมครับสี่คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับฟังบทวิเคราะห์บทวิจารณ์เนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับไปที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกเลยนะครับคู่ของนัดแอสตันวิลล่าครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านแมนซิตี้ครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าได้เลยนะครับวันนี้จะได้เปรียบเป็นการเล่นในบ้านตัวเองแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าครับแถมเกมในบ้านพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีครับส่วนในทีมเยือนนะครับอย่างซิตี้ครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาถึงสี่เกมครับแพ้ไปแค่เกมเดียวครับแต่ว่าคู่นี้ครับ head to head ครับเหมือนจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเจอกันมาทีไรเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับแล้ววันนี้กำแพงครับเปิดแมนซิตี้ครับเป็นต่อถึงครึ่งช่วงตัวเลยนะครับผมมองว่ากระแสแบบนี้ครับมันค่อนข้างแรงเกินไปบอลคู่นี้มีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอครับวันนี้ขอว่าใจรองไปที่แอสตันวิลล่าได้เลย และคู่ที่สองนะครับคู่ระหว่างนั้นเอเวอร์ตันครับวันนี้เปิดบ้านนั้นสเปอร์ครับก็คู่นี้ครับแนะนำให้เลือกเชียร์พี่จุบันอย่างเอเวอร์ตันได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเกมในบ้านพวกเขาทำได้ดีมากครับห้าเกมหลังที่ผ่านมานับเฉพาะในบ้านครับยังไม่แพ้ใครครับชนะไปถึงสามเกม แล้วก็เสมอสองเกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซครับมาถึงสองต่อหนึ่งเลยนะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างสเปอร์ครับผลงานช่วงนี้ครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาอาจจะทำได้ดีครับแต่ว่าวันไหนที่รับบทในเกมเยือนครับก็ยังไม่หลุดมีรั่วเห็นอยู่นะครับเกมเยือนเนี่ยก็จะออกไปทางหน้าเสมอด้วยส่วนมากครับแล้ววันนี้กำแพงครับเปิดมาเสมอไหนเสมอกันครับถ้ามองจาก head to head แล้วครับเจอกันทีไรก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับวันนี้ครับยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับเอเวอร์ตันเกมในบ้านน่าจะเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เอเวอร์ตันได้เลย และคู่ที่สามนะครับคู่ระหว่างด้านบอร์นมัธครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับก็คู่นี้ครับแนะนำให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างฟอเรสต์ได้เลยนะครับวันนี้อาจจะรับบทโดยเกมเยือนก็จริงครับแต่ว่าไปเจาะลึกกระแสภายในเวลาเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นครับยังมองว่าฟอเรสต์วันนี้ครับยังดูดีกว่าครับผลงานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีก็จริงครับแต่ว่าบอลคู่นี้เจอกันมาครับก็จะออกไปทางหน้าเสมอและส่วนมากครับเจ้าบ้านบอร์นมัธครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับแต่ว่าก็จะออกไปทางหน้าเสมอเหมือนกันครับแล้ววันนี้กำแพงเนี่ยเปิดมาข้างแรงครับให้บอร์นมัธเนี่ยเป็นต่อที่ครึ่งช่วงตัวเลยนะครับผมมองว่าบอลคู่นี้มีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอครับวันนี้ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับนอตติงแฮมฟอเรสต์จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับวันนี้ขอว่าใจรองไปที่ นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เลย และคู่สุดท้ายนะครับคู่ของด้านอาร์เซนอลครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านคริสตัลพาเลซครับปอคู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับไม่ต้องเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับแนะนำเลยมองบนเต็มเวลาเลยนะครับสองช่วงตัวครึ่งครับการันตีรวมกันสามประตูมีให้เห็นอย่างแน่นอนครับต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี้ครับเป็นบอลเปิดหน้าแรกด้วยกันทั้งคู่ครับถ้าจะเลือกข้างเลือกฝั่งครับผมมองว่าวันนี้ครับอาร์เซนอลในบ้านยังดูดีกว่าครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสี่ตัวเน้นใส่หนักๆที่คัดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ใดที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองเนี่ยก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ